ว่าด้วยเรื่องดราม่าเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมันเริ่มมาจาก ความคิดที่ว่าจะให้ผู้สูงอายุได้เบี้ยเนี่ยก็เริ่มมาจากพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับแล้วจนกระทั่งเรามีการให้เบี้ยสูงอายุแบบ โดยทั่วกันเนี่ยในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ทำการให้เบี้ยผู้สูงอายุแบบโดยทั่วกันมาตลอดนะครับจนกระทั่ง พอถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยตอนนั้นมันมีดราม่าเรื่องว่า ผู้สูงอายุเนี่ยไปรับสวัสดิการของรัฐเนี่ยมากกว่าหนึ่งทางก็คือรับจากบำเหน็จแล้วก็รับจากเบี้ยผู้สูงอายุด้วยนะครับก็เลยทำให้ คณะกรรมการ คณะกรรมการผู้สูงอายุเนี่ยก็ไปถามกฤษฎีกาว่าไอ้เรื่องนี้ควรจะให้ผู้สูงอายุรับเบี้ยได้สองทางหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการที่ผู้สูงอายุทำการเอาเงินคืนมาให้ให้หน่วยงานของรัฐแล้วด้วยนะครับประมาณสองร้อยกว่าล้านบาทนะครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาก็ตีความแล้วส่งจดหมายกลับไปบอกว่า สามารถรับเบี้ยสองทางได้ก็คือรับจากบำเหน็จที่ได้จากลูกรับบำเหน็จแทนของลูกได้แล้วก็รับเบี้ยผู้สูงอายุก็ได้ด้วยเพราะว่ามัน เป็นคนละเรื่องกันไม่ผิดไม่ผิดกับระเบียบก็ให้ให้ทำการคืนเงิน ที่ผู้สูงอายุคืนมาเนี่ยคืนเงินให้ผู้สูงอายุไปนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยไปทำการเขียนวรรคสองแถมมาด้วยนะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบแปด วรรคสองเนี่ยบอกไว้ว่า ให้เบี้ยผู้สูงอายุเมื่ออายุเกินหกสิบแล้วก็ต้องมีความจน ประมาณหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งคณะกรรมการผู้สูงอายุก็รับเรื่องจากที่กฤษฎีกาเขาตอบมาเนี่ยเอาไปออกเป็นระเบียบ มาผ่านกระทรวงพม.พัฒนาสังคมผ่านผ่านมาที่กระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้จ่ายนะครับกับผู้ขึ้นทะเบียนออกจดหมายวันที่ออกประกาศวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกสิบหกบอกว่า ให้ผู้สูงอายุที่ ที่มีอายุเกินหกสิบแล้วก็จะต้องจนถึงประมาณหนึ่ง ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วให้มีสิทธิ์บังคับใช้ วันที่สิบสองสิงหาคมเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งกระทรวงเนี่ยก็บอกมาด้วยว่าคนที่ลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้ไม่มีผลกระทบแต่คนที่ลงทะเบียนมาทีหลังเนี่ยจะต้อง มีความจนนอกจากจะแก่แล้วจะต้องจนด้วยถึงจะสามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้นะครับ ปัญหามันเกิดตรงประมาณนี้นะครับอยู่ตรงว่าข้อที่หนึ่งรัฐบาลรักษาการเนี่ยมีสิทธิ์ในการออกแก้ประกาศที่มีผูกพันรัฐบาลหน้าหรือเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองเนี่ย ไอ้ตัวกระทรวงพม.กับคณะกรรมการผู้สูงอายุเนี่ยที่ไป เอาบ้าจี้เอาคำตอบของกฤษฎีกาไปใช้เนี่ย อันนี้ทำมันมันถูกไม่มีใครทบทวนเลยหรือไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้แต่เดิมตัวเองก็ไม่ได้ถามไม่มีคนถามกฤษฎีกาเขาเขียนเกินออกมาเองประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ข้อแนะนำก็คือว่าถ้ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่ควรทำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปรีบแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้ทำการแก้ไขระเบียบอันนี้ให้คืนไปที่ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับเบี้ยทั่วกันเหมือนเดิมก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นเรื่องแรกแล้วก็ที่สัญญาว่า ผู้สูงอายุจะต้องได้เงินมากกว่าเดิมเนี่ยอันนี้ก็ไปทำตามสัญญาอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องรีบทำครับผม รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ